สวัสดีครับทุกคน ช่องน้องรัน DeFi นะครับ ก็ไม่คิดว่าวันนี้ วันที่จะมาสอนวิธีทำ วิธีการ unsubscribe เนี่ยมันจะมาถึงเร็วขนาดนี้ <laughs> ช่วงเวลาความสุขมันมักหมดไปเร็วเสมอเนาะอย่างที่เขาว่ากัน ใช้อยู่2 วันเจ๊งเลย <laughs> ก็เหตุผลนี่ผมได้แจ้งไปแล้วนะครับ ให้ทราบที่หน้าแฟนเพจเนาะก็คือสรุปสั้นๆง่ายๆก็คือ bsc มันบล็อก นะฮะตัว validator node เนี่ยมันได้บล็อกไม่ให้สามารถใช้แก๊สขั้นต่ำกว่า 5 ได้ นะฮะ ก็เลยทำให้การที่เราไม่ใช้พวก ChainStack หรือว่า QuickNode พวกนี้เราปรับแก๊สต่ำกว่า 5 เนี่ยมันก็เลย ไม่สำเร็จผล นะครับ transaction นั้นไม่สมบูรณ์ อ่ะก็เดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลย วันนี้เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการ unsub ตัว ChainStack ก่อนนะครับ เอา ChainStack ก่อน เอาทีละอย่างนะ ก็คือเราเข้ามาตรงหน้านี้เลยอ่ะ เริ่มจากตรงนี้เนาะ เข้ามาตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็มากดที่ รูปโปรไฟล์ แล้วกด setting นะครับ กด setting ปุ๊บ มาตรงที่ billing แล้วก็เลื่อนมาล่างสุดเลยครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรซับซ้อน กดตรงนี้นะครับ cancel subscription แล้วก็มันก็จะถามว่าคุณแน่ใจหรือถ้ากด ตัว unsub ไปแล้ว that mean you must delete all your node ก็คือ node ที่เราสร้างไว้เนี่ยจะหายไปเลย network และ project รวมถึง สิ่งที่คุณกำลังแชร์กับผู้อื่นด้วยYou will be billed immediately for any unpaid meter usage which will forfeit remainder of your ก็คือประมาณว่า คุณจะยังมีบิลที่ไอบิลค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่ยังค้างชำระเนี่ยจะยังมีการถูกเรียกเก็บอยู่ดี สมมุติว่าเรามียอดค้างชำระอยู่ที่ 10 ดอลอย่างเงี้ยอ่ะมันก็จะถูกตัดไปณช่วงเวลานั้นๆนะครับ For the current billing period ending อ่ะก็คือตรงเนี้ยของผมเนี่ยมันจะถูกตัด sub ที่8 Sep 8 Sep ก็คือเดือนกันยานะครับ พอดีว่าได้สมัครไปละ ก็คือยังไงเนี่ย19 ดอลยังไงเนี่ยผมได้จ่ายอยู่แล้วแหละ เพราะว่าผมใช้เป็นตัว Pay and Go เข้ามานะครับ มันจะตกเดือนละ19 ดอล นะครับ you cannot do this operation you need to ก็คือถ้าเกิดมันกดไม่ได้ใช่ไหมครับนะมันบอกว่า you need to remove the node network and project owned by your organization and cancel this subscription แปลว่ายังไม่สามารถลบได้ก็คือเราต้องมาลบ node ก่อน นะ วิธีการก็ไปตรงนี้ ปึ๊บ delete network นะครับ ก็ถามชัวร์ไหมกดชัวร์โอเค Cannot perform relation as your organization has outstanding invoice. What the fuck? เข้าไปดูแป๊บ โอเค ต่อจากเมื่อกี้นะครับ รู้ละว่าทำไมมันลบไม่ได้ ที่มันลบ node ไม่ได้เพราะว่าผมมันยังมีบิลค้างชำระอยู่ ก็เลยไป พอดีอย่างนี้ไอ้บัตรที่ผมผูกไว้แต่แรกเนี่ย ผมไม่ได้มีเงินอยู่ในนั้นเลย นะฮะคราวนี้ผมก็เลยเติมเงินเข้าไปเพื่อให้มันหักบัตรได้ ตอนแรกมันจะขึ้นว่า เป็นสีแดงอ่ะพอเติมเงินเข้าไปปุ๊บก็มากด change method ใหม่ แล้วก็ใส่ บัตรเมื่อกี้ นะใส่บัตรเสร็จใช่ไหมครับกดอัปเดตอัปเดตเสร็จปุ๊บ ถ้าเงินมันเพียงพอที่จะชำระยอดเนี้ย มันจะถูกหักไปทันทีเลยครับ หักเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เรากด F5 ครั้งหนึ่งนะฮะให้มัน refresh หน้า ไอ้ตรงเนี้ยจากสีแดงมันจะกลายเป็นแบบผม เป็น monthly หรือว่า annual ก็ว่าไป นะฮะ คราวนี้ต่อไป จะลบลบยังลบไม่ได้นะ มันต้องไปลบ node ก่อนเรากลับมาที่เดิมครับ ปึ๊บ bsc mainnet นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ลบ delete ไปเลย ปึ๊บ เรียบร้อย บิล นะครับ ให้มันกลายเป็นศูนย์เสร็จแล้วปุ๊บก็น่าจะลบได้แล้วนะ น่าจะ unsub ได้ละ กลับไปที่เดิม setting billing แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างสุดนะครับ cancel subscription ปึ๊บ bye bye เรียบร้อย อ่ะ แล้วมันก็จะถามว่า answer three short question ก็ตอบก็ได้ไม่ตอบก็ได้นะครับ bsc is idiot นี่ <laughs> What type of people do you think would more ไม่สน ไม่ตอบ ข้ามไป ข้ามไป เฮ้ย เมื่อกี้น่าจะตอบเนาะ เสียดาย อยากจะช่วย improve ไปยังไงให้ อะไรเกี่ยวกับ ChainStack ทำให้มันปรับแกนต่ำกว่า 5 ได้สิ <laughs> อ่ะ เรียบร้อยครับตรงนี้ น่าจะเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวลองกลับมาเช็คใหม่ก่อน chainstack.com อ่ะ กลับมาล็อกอินใหม่ โอ้ unsub นี่คือมันลบ account เลยนี่หว่า เหมือนทุกอย่างเป็นศูนย์ <laughs> นะฮะ อ่ะ โอเค ก็ดีแหละ เรียบร้อย ตามนี้นะครับ แต่เงินที่มันเสียคือมันเสียไปเลยนะ มันเสียไปเลย เพราะฉะนั้นมันมีอีกวิธีหนึ่งถ้าคุณไม่อยากให้มันเสียทิ้งเนาะ ก็ใช้ไปก่อน มันจะมีวันที่ก่อนที่จะหมดอายุอยู่นะครับ ว่าอาจจะเหลือ 29 วันอะไรอย่างเงี้ย แบบของผมเมื่อกี้ใช่ป่ะ มันจะหมดประมาณวันที่ 8 วันที่ 9 September เดือนกันยา ก็ถ้าไม่อยากให้มันเสียทิ้งแบบของผมเนี่ย คือตอนนี้ผมเสียทิ้งแล้วนะ ไอ้ node เมื่อกี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วนะผมลบไปละ ก็แนะนำว่าให้ใช้ไปก่อน พอมันใกล้หมดปุ๊บเราค่อยมา unsub เพราะการจะ unsub ได้คือมันต้องลบ node ทิ้งก่อน นึกออกไหมฮะ อ่ะโอเคก็ของ ChainStack ก็หมดเพียงเท่านี้ ต่อไปจะเป็นของตัว QuickNode นะครับสำหรับตัว QuickNode เนี่ย พอดีว่าอย่างนี้ ผมดันไปกด cancel ไปก่อนแล้ว เผลอกดไปก็เลยไม่แน่ใจว่าการ unsub เนี่ยมันทำตรงไหน เพราะถ้าจำไม่ผิดมันจะอยู่ประมาณช่วงนี้มั้ง เนี่ย คือตอนเนี้ย ผมกดไปแล้วไง มันก็เลยขึ้น subscription appear to be inactive เนี่ย แปลว่าไม่ได้active ตัว subscription แล้ว นะฮะ ก็มันน่าจะมีปุ่มอยู่แถวๆนี้นะครับ วิธีการเข้ามาหน้านี้เนาะก็คือเข้ามาตรงนี้ quicknode node นะครับ เลือกตรงนี้ เรามาตรง billing เหมือนกัน มันอยู่แถวๆนี้แหละ ไอ้พวกการทำธุรกรรมเกี่ยวกับการ subscribe และการ subscription เนี่ย มันมักจะอยู่แถวๆหน้า billing เสมอ นะฮะจำได้แค่นี้แหละ คราวนี้ค่าใช้จ่ายของณตอนเนี้ยผมจ่ายไปละ ไม่รู้ว่าพอหมดนั้นปุ๊บเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคิดว่าน่าจะไม่มีแหละ เพราะว่าตอนแรกถ้าจำไม่ผิดตัวเนี้ยผมใช้เป็นตัวฟรี แล้วก็เปิด 9 ดอล แต่พอดีมันจะเป็นศูนย์อยู่เลยเนี่ย ที่มันขึ้นว่า upcoming นี่คือมันแปลว่ามันยังไม่จบ loop มันนะ เพราะบางทีมันเป็นอย่างนี้ฮะ มันเริ่มต้นที่ 9 ดอลจริง นะเดี๋ยวผมใช้ตัวนี้ดีกว่า จะได้อธิบายง่าย อ่ะ สมมุติว่าในรอบ 1 เดือน นะครับ one month มันจะเริ่มที่ 9 ดอลนะครับ สมมุติว่าในช่วงระยะเวลาระหว่างเนี้ย มันจะให้เราใช้อยู่300,000 core นะครับ เนี่ยตรงนี้เลย300,000 core ถ้าในกรณีที่มันเกินนี้ไปใช่ไหมครับ ถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะเป็น 0.0.1 ดอลนะ 0.10 USD ต่อ 10K core เอาง่ายๆถ้ามันครบ300,000ปุ๊บ ช่วงเวลาไอ้ ถ้ายังอยู่ใน 1 เดือนเนาะอ่ะ ยิ่งพูดยิ่งงง อยู่ใน 1 เดือนเนี่ย พอครบ300,000ปุ๊บใช่ไหมครับ ส่วนเกินที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันจะถูกเอามา calculate ตรงนี้ ทุกๆทุกๆ 10K core เนี่ยจะเท่ากับ 0.1 ดอลลาร์ ก็แปลว่าถ้าเกิดมันเกินมา100,000คุณก็ได้จ่ายเพิ่ม 1 ดอล เกินมา200,000ก็จ่ายเพิ่ม 2 ดอลเนาะ ประมาณนี้ ถ้าเกินไปเป็นล้านก็คูณเข้าไปตามจำนวนของมัน นะครับ อันนี้คือค่าใช้จ่ายที่มันจะเรียกเก็บจริง ๆ หลังจากที่สิ้นสุด 29 วันตรงนี้ เพราะฉะนั้นจากศูนย์ตรงนี้มันก็จะกลายเป็น 9 9 บวกกับส่วนเกินที่เพิ่มเข้ามา นะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็ตัวนี้ก็unsub ไปหมดแล้ว ต่อไปก็มาช่วงของคำถาม Q&A นะครับ เช่นเดิม ที่ชอบจะถามกันบ่อยๆก็คืออย่างแรกเลยมันจะตัดเงินตอนไหน ก็ทั้ง 2 ตัวนะครับ ทั้ง QuickNode และ ChainStack เนี่ย มันมักจะมีให้หักชำระหลังจากครบรอบบิลนั้นๆนะครับ มันจะเป็นการเปิดบิลก่อนใช้ไปก่อนแล้วจ่ายทีหลังอ่ะจะเป็นประมาณนั้นมากกว่านะครับ ก็คือสิ้นสุดเมื่อไหร่ก็นั่นแหละ สมมุติว่าเราสมัครวันนี้เนาะอีก 30 วันมันก็จะไม่เรียกเก็บเงินจริง ข้อ 2 มันจะตัดเท่าไหร่ ก็อย่างที่แจ้งไว้ทราบก่อนหน้านี้เลยครับ สมมุติว่าคุณใช้โปรตัว 9 ดอลของ QuickNode เนี่ยมันก็จะเป็น 9 บวกกับส่วนเกินนะครับ ถ้าเป็นของ ChainStack ก็เหมือนกัน โปร 19 ดอลบวกกับส่วนเกินนะครับ ของโปร Grow เนี่ยของ ChainStack นะ มันให้ขั้นต่ำอยู่คือ 8 ล้านคอ ถ้าเกิดเกินมา 1 ล้านเนี่ย ทุกๆ 1 ล้านเท่ากับ 10 ดอลนะครับ ก็ไปเช็คดูส่วนต่างได้ที่ตรงเว็บนี้ได้เลยนะฮะ ลองไปกดคำนวณคร่าวๆดูเอง เราจะได้รู้ว่าเอ้ย ค่าใช้จ่ายเราเนี่ยควรจะเป็นประมาณเท่าไหร่ไม่เกินเท่าไหร่นะฮะข้อนี้เชื่อว่าทุกคนอยากรู้ <laughs> มันจะกลับมาใช้ได้อีกเมื่อไหร่ และกลับมาใช้ได้อีกไหม ก็ตรงนี้ไม่มีอะไรบอกได้เลยครับ เพราะผมก็เพิ่งทราบว่าไอตัว validator เนี่ย บางทีมันปรับขึ้นตอนปรับลงมันแล้วแต่ตัวทาง bsc ไง มันไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเป็นนะฮะ บางทีมันก็เป็นบางทีมันก็ไม่เป็นนึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรการันตีได้เลยครับว่าวันไหนมันจะกลับมาใช้งานตัวค่าแก๊สต่ำกว่า 5 ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะคำถามข้อสุดท้ายของวันนี้ ผมเชื่อว่าทุกคนอยากจะทราบ ณ ตอนนี้มีเจ้าไหนใช้ได้อีกไหม นอกจาก 2 เจ้านี้ คืออย่างนี้ครับ ไม่มีตัวไหนใช้ได้เลยครับตราบใดที่ validator node เนี่ย มันใช้แก๊สต่ำกว่า 5 ไม่ได้ ก็ไม่มีตัวไหนใช้ได้ครับ ต่อให้เป็น dedicated server ก็ตามนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆว่าตัว validator node เนี่ยมันทำงานยังไง เอาเป็นภาษาชาวบ้านเนาะไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะนะฮะ อ่ะ ตรงเนี้ยอันนี้ยกตัวอย่างของ ChainStack นะ อันนี้คือเรา user เนี่ยสั่งให้เฮ้ยเราจะกดตี cryptoblades ครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ มันก็ทำการที่ call method เข้าไปทาง ChainStack ChainStack เนี่ย ก็ทำธุรกรรมนู่นนั่นตุ๊ดตุ๊ดเรียก call node นู่นนั่นนะครับ เพื่อไปหาตัว validator อะไรของมันก็แล้วแต่ละมัน เนี่ย อันนี้ใน chain bsc นะ เนี่ย validator เนี่ยมันจะเป็นตัวเช็คว่าเอ้ยค่าแก๊สมันตอนนี้คือขั้นต่ำคือเท่าไหร่บางทีมันก็แก๊ส5ได้ บางทีมันก็แก๊ส1ได้นึกออกไหมครับ คือมันแล้วแต่ช่วงไงซึ่งเราไม่มีทางรู้เลยเพราะว่า validator node เนี่ยมันอยู่ใน chain ของ bsc นึกออกไหมครับมันเหมือนเป็นประตูด่านหน้า ถ้า มันเข้าประตูเมืองไม่ได้เนี่ยไอตัวเนี้ยเอาง่ายๆคือมันคือตม. คือเจ้าที่ตม.เฮ้ยวีซ่าไม่ผ่านเว้ยแก๊สต่ำไปนู่นนั่นทุกอย่างไม่มีตัวไหนทะลุเข้าไปหา bsc ได้เลยครับถ้าไม่ผ่านตัว validator node นึกออกไหมฮะต่อให้คุณมีอะไรอะ dedicate server หรือคุณมี อะไรอะquicknode หรือคุณมีที่ ตัวใหม่ที่ไปเจอเมื่อวาน get box ตัวนี้ก็ถูก ต่อให้คุณมี3ตัวเนี้ย คือการที่คุณจะเข้าไปหา bsc ได้อะมันต้องผ่าน validator node นึกออกไหมครับ มันต้องผ่านตัวนี้ก่อนตลอด ถ้ามันผ่านไม่ได้ก็คือมันก็ใช้งานไม่ได้ คือถ้า ไอตัว validator node เนี่ยมันยังตราบใดที่มันยังเป็นค่าแก๊ส5อยู่อ่ะมันทะลุเข้าไปไม่ได้ เอาง่ายๆคือคุณต้องปรับเป็น5ตลอดถึงจะเป็นนี้ไปได้ นะฮะแต่ก็คราวนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันปรับเมื่อไหร่ณตอนนี้คือผมก็เลยไปสมัครตัว getbox.io ไว้ มันมีตัว node ที่ใช้ให้ฟรีอยู่เปิดให้ทดลองใช้ฟรีเดี๋ยวผมจะนั่ง test ทุกวันแหละฮะทุกเช้าเนี่ยตอนนี้มานั่งกด cryptoblades เนี่ยจะลอง test ให้ดูว่าเอ้ยเมื่อไหร่มันใช้ได้ เมื่อไหร่ที่มันใช้ได้เมื่อไหร่นะผมจะแจ้งให้ทราบใน Facebook ในตั้งแต่ช่วงเช้าเลยครับผมทุกวันเช็คตลอดอ่ะไม่ใช่แค่ทุกวันไม่ใช่แค่ช่วงเช้าเนี่ยเช้ากลางวันเย็นเช็คทุกเวลา <laughs> เอาจริงๆหวังว่ายังมีความหวังอยู่ นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จบกันไปนะครับกับคลิป วิธีการ unsubscribe ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามแฟนเพจและ Facebook และช่อง YouTube ของกับผมด้วยนะครับน้องรัน DeFi ตอนนี้เรามีสังคม Discord ของเราแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทุกอย่างไว้ทั้งเรื่องของเนื้อหาและรายละเอียดต่างๆไว้ใน description เลยนะครับ สนใจก็เข้าไปกดดูได้ครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ